ถ้าเราผิดจริงเราต้องกล้าเผชิญความจริงแต่ถ้าเราไม่ได้ผิดเราก็ต้องกล้าเผชิญยืนหยัดกับความจริงความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอกูผ่านเรื่องนี้มาแล้วกูกล้าพูดกูผ่านมาแล้วกูจึงพูดได้กูให้กำลังใจหมอบีด้วยในขณะที่ใครจะด่าหมอบีกูไม่สนใจแต่กูให้กำลังใจหมอบีหมอบีต้องทนต่อการพิสูจน์ให้ได้ถ้าหมอบีถูกถ้านะถ้าหมอบีถูกหมอบีต้องยืนหยัดอยู่กับความจริงอย่าพ่ายแพ้ต่อความจริงต้องยืนให้ได้ต้องทำให้ได้ต้องบริสุทธิ์และต้องเร็วที่สุดด้วยอย่าช้าต้องเร็วใครใส่ร้ายเราเรื่องเงินเรื่องเงินบริจาคโดยเฉพาะเงินบริจาคลงโครงการต่างๆการไปซื้อนู่นซื้อนี่ต้องรีบชี้แจงไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวชี้แจงทีเดียวจะชี้แจงกี่ทีก็ต้องชี้แจงไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวรอชี้แจงทีเดียวถ้าทีเดียวต้องวันสองวันนี้ต้องชี้แจงแล้วแม้จะเจ็บป่วยได้ไข้แค่ไหนก็ตามก็ต้องรีบชี้แจงปล่อยปละละเลยไม่ได้ต้องรีบกูให้กำลังใจหมอบีเลยแต่ถ้าผิดจริงหมอบีก็ต้องรับผลจากการกระทำของตัวหมอบีเองต้องรับผลจากการกระทำ ในเมื่อทำแล้วก็ต้องรับผลต้องยืดอกรับ ผลของการกระทำต้องยืดอกรับอยู่จะชี้แจงผ่านโทรศัพท์ก็ได้ คนเราชัดเจนนะชี้แจงผ่านโทรศัพท์ก็ได้ป่วยอยู่พูดผ่านโทรศัพท์เลย อะไรไม่จริงอะไรไม่ใช่พูดก่อนปฏิเสธก่อนได้เลยไม่ต้องรอรวบรวมอะไรเราต้องทำให้ตัวเองชัดเจนมันจะได้มีคนอยู่ฝ่ายเราแต่มันกำกวมไปหมดอ่ะถามใครก็ไม่มีใครตอบบอกแต่ว่าเดี๋ยวชี้แจงเดี๋ยวชี้แจงเดี๋ยวชี้แจง แบบนี้ไม่ได้ มันผิดวิสัยของผู้บริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์เมื่อมีใครถามเขาจะต้องรีบชี้แจงทันทีว่าเขาไม่ได้ทำ ต้องยืดอกรับเลยไม่ปล่อยผ่าน ไม่ปล่อยผ่านไม่ได้ปล่อยผ่านไม่ได้ต้องรีบชี้แจงแถลงไขความจริงอะไรไม่จริงบอกเลยไม่ใช่เพราะว่ามันคาดเคลื่อนจากความจริงคาดเคลื่อนจากความจริงคาดยังไงเคลื่อนยังไงต้องบอก อันนี้ไม่ใช่เลยไม่จริงเลยอันนี้ไม่จริงผมมีเอกสารแบบนี้แบบนี้เอกสารทุกอย่างชัดเจนเงินโอนตรงมาอันนี้เป็นอย่างนี้พอเรื่องการซื้อซื้อของอะไรซื้อของใช้ส่วนตัวโดยเอาเงินวัดมาซื้อก่อนอันนี้มันเกิดจากอันนี้อันนี้อันนี้มันพูดได้นี่ตัวเองเป็นคนทำต้องรู้อยู่แล้ว อย่างอาจารย์มีคนมาถามเรื่องบริษัทบริจาคอาจารย์จะตอบได้เลยว่าตรงนี้เอาไปทำอะไรตรงนี้เอาไปทำอะไรโอนไปวัดไหนราคาเท่าไหร่เงินเท่าไหร่ อาจารย์จะรีบเปิดเผยจะรีบชี้แจงเลย ไม่มีการมานั่งอึกอึกอักอัก หาเลยเดี๋ยวนี้ อย่างวันนี้รายการมาขอรูป ที่ไปบรรยายงานหมอบีมาที่หมอบีเชิญไป ไปถวายเงินสองล้านแปดให้กับหลวงพ่อลงกฎอ่ะงานมุทิตาจิตท่านหมอบีเป็นคนเชิญไป งานหมอบีจัดถวายหลวงพ่อ รายการขอรูปขอสลิป ขอบรรยากาศ ว่าอาจารย์เนี่ยไปร่วมงานมาจริงไปมีเงินมีการบริจาคเงินมาจริงขอดูหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไง กูเนี่ยรีบให้แอดมินเนี่ยหาทันทีเดี๋ยวนี้ตอนนี้ต้องหาเจอหาเจอไม่ยากเพราะอะไร เพราะว่ากูเนี่ยโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วในบ้านฟ้าคนตื่นธรรม แค่เลื่อนลงไปเยอะๆเดี๋ยวก็เจอ กูจะโพสต์ไปหมดเลยหลักฐานทุกอย่างกูโพสต์หมดกูมี statement อะเอาไปทำอะไรกูเปิด statement ชี้หมดใครก็หาเจอหลักฐานกูอยู่ในมือกูตลอดเวลาเพราะอะไรกูโพสต์เปิดเผยเป็นที่สาธารณะใครจะลื้อไปดูตอนไหนก็ได้ ใครจะลื้อดูตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจนะ กูให้กำลังใจหมอบีพิสูจน์ความจริงให้ได้ถ้าบริสุทธิ์ ยืนหยัดให้ได้ แล้วคนที่ติดตามหมอบี ก็อย่าเพิ่งไปอิดหนาละอาใจอย่าเพิ่งไปคับแค้นใจอย่าเพิ่งไปโกรธเคืองอย่าเพิ่งไปหมดกำลังใจมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ ถ้าเขาบริสุทธิ์ เราจะได้อยู่กับคนที่ดีแต่ถ้าเขาไม่บริสุทธิ์ ก็รอวันที่ไม่บริสุทธิ์แล้วมันหลักฐานชัดเจนเราค่อยเดินออกมาก็ได้ แล้วก็ต้องมีปัญญาต้องมีสติต้องมีปัญญาในการพิจารณาไต่ตองทุกอย่าง มึงจำไว้เวลามึงทำบุญมึงได้ผลจากการทำบุญแล้ว อานิสงส์จากการได้บุญน่ะมึงได้แล้วมึงไม่ต้องไปกังวลมึงทำเขาจะเอาไปทำอะไรมึงก็ปล่อยไปมึงทำอะไรไม่ได้เพราะมึงบริจาคไปแล้วนี่ อย่าไปหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาแต่ถ้ามันเกิดประเด็นเกิดปัญหามึงรู้แล้วไม่จริงมึงไปร้องเรียนเลย ไปแจ้งความดำเนินคดีเลย มันจะได้มีพยานเพิ่มขึ้นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่ามานั่งเต้าข่าวอย่ามานั่งกังวากังวลทั้งทั้งที่ มันยังไม่มีอะไรจริง อย่าไปกังวลอะไรขนาดนั้น ถ้ามันจะเป็นก็ปล่อยให้มันเป็นไปแต่ศรัทธามึงอย่าตกกูเตือนมึงเสมอว่าอะไรอย่ายึดที่ตัวบุคคล ต้องยึดที่พระธรรมคำสอน แม้แต่กูกูก็พูดผิด เพราะฉะนั้นมึงจะยึดกูก็ไม่ได้มึงก็ต้องเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมแล้วไม่ในหมวดอื่นก่อนเมื่อตรวจสอบแล้วกูผิด มึงบอกกูเลยอาจารย์ผิดเรื่องนี้กูจะแก้ไข ผิดแล้วแก้ไขดีดีกว่าผิดแล้วแถ ไม่เอา เออเพราะฉะนั้นรอเขาชี้แจงก่อนก็ได้แต่ต้องรีบชี้แจง กำกวมแบบนี้ความใคร่อยากรู้ของคนนะมึงคนไทยมันติดสันดานสารแหน่เรื่องชาวบ้าน คนไทยอะมึงมันติดสันดานสารแหน่เรื่องชาวบ้านมันอยากรู้เร็วๆมัวแต่มาปิดบังซ่อนเร้นมัวแต่รอระยะเวลา ความบริสุทธิ์ของเราจะค่อยๆหมดลงไปทุกวันสมมุติกูตีความบริสุทธิ์เป็นวันน่ะ สมมุตินะตีความบริสุทธิ์เป็นวัน สมมุติเลื่อนเวลาไปกูลดความบริสุทธิ์หักออกวันละสิบเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์มีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วหักความหักบริสุทธิ์ออกทีละหนึ่งทีละสิบเปอร์เซ็นต์น่ะมึง วันละสิบเปอร์เซ็นต์ วันละนะวันละสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เลื่อนไปหักละสิบพรุ่งนี้เลื่อนอีกหักละสิบ ความน่าเชื่อถือจะลดลงวันละสิบเปอร์เซ็นต์วันละสิบเปอร์เซ็นต์วันละสิบเปอร์เซ็นต์ จนในที่สุดรอกว่าจะแถลงไขสิบวันผ่านไปแล้ว ความน่าเชื่อถือจะไม่เหลือเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว เพราะอะไรคนมันจะเชื่อหมดแล้วเพราะอะไรเวลาเขากระพือข่าวระหว่างข่าวดีกับข่าวไม่ดีเขากระพือเรื่องอะไรมากกว่า กระพือเรื่องไม่ดีมากกว่า กระพือเรื่องไม่ดีมากกว่า ดังนั้นถ้าเขากระพือเรื่องไม่ดีมากกว่านั่นหมายความว่าอะไรเราจะโดนโจมตีและสำลอกเอาความบริสุทธิ์ของเราออกไปทุกวัน เพราะฉะนั้นต้องรีบชี้แจงไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองชี้แจงก็ได้นี่ เลขามีทีมงานมีให้คนเหล่านี้ชี้แจงได้ไหมล่ะได้ได้ทำไมไม่มอบหมายใครชี้แจง ป่วยมึงป่วยขนาดไหนก็ต้องชี้แจง เข้าใจหรือเปล่า กูไม่ได้พูดมึงไม่ได้หมายถึงหมอบีนะกูพูดถึงพวกมึง จะป่วยอะไรยังไงก็แล้วแต่ต้องชี้แจงให้เร็วที่สุดหาคนมาพูด อย่างวันนี้ทนายความโฟนอินเข้ามาอย่างเงี้ย ควรจะพูดอะไรให้มากกว่าคำว่าเออเดี๋ยวจะรอชี้แจงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่มีกำหนดการที่ชัดเจน อย่างเงี้ยเขาก็ตั้งข้อเอาแล้วทำไมไม่ชี้แจงเลยอุตส่าห์โฟนอินเข้ามาในรายการแล้วอย่างเงี้ย แต่กูเข้าใจในส่วนหนึ่งว่าอะไรอาจจะหลายอย่างหลายหลายอย่างอาจจะไม่พร้อมอะไรไม่พร้อม ก็ต้องทำให้พร้อมก็ต้องเตรียมเอกสารให้ดี ไม่งั้นสุดท้ายแล้วคนที่รับผลกระทบคือใครตัวเรา ตัวเรา ถ้าทุกอย่างมันบริสุทธิ์ชัดเจนหลักฐานมันต้องมีอยู่แล้วมึง มันต้องมีหลักฐานอยู่แล้ว แต่ถ้ามันไม่มีอะไรบริสุทธิ์อ่ะการหาหลักฐานมันมันมันยากไงมึงมันไม่มีหลักฐานมันจะเอาหลักฐานมาจากไหน ทุกครั้งที่มีไฟมึงจำไว้ ไฟไหม้บ้านมึงแล้วอ่ะ ถ้ามึงรอว่าอีกชั่วโมงหนึ่งค่อยดับมึงว่าบ้านมึงจะไหม้ไปอีกเท่าไหร่ พรุ่งนี้ค่อยดับมึงว่าบ้านมึงจะไหม้ไปอีกเท่าไหร่วันมะรืนค่อยดับมึงว่าบ้านมึงจะเหลือเสาเหลือตอให้มึงอยู่ไหมกูว่าเหลือแต่ผืนดินน่ะ สุดท้ายมันจะไหม้ลุกลามไปจนหมด ไฟเกิดวิสัยของคนที่ไฟเกิดต้องรีบอะไร รีบดับ วิสัยของคนน่ะมึง วิสัยของคนน่ะ เวลาไฟไหม้อ่ะไหม้บ้านนะมึงอ่ะมึงต้องรีบดับถูกต้องป่ะวิสัยโดยปกติของคนน่ะ มึงต้องรีบดับมึงต้องรีบแก้ไขมึงต้องรีบจัดการตอนสมัยคนใส่ร้ายป้ายสีกูเรื่องเงินบริจาคนักข่าวคนไหนสัมภาษณ์กูกูให้สัมภาษณ์หมด ทุกครั้งกูรีบให้สัมภาษณ์นักข่าวคนไหนขอให้สัมภาษณ์กูรีบสัมภาษณ์เลยว่าไม่จริงอันนี้เป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสีนี่จริงเป็นเรื่องกูล้มอะไรเป็นเรื่องจริงกูรีบตอบเลยใครขอกูตอบกูตอบหมด จะตอบซ้ำอีกกี่ครั้งกูก็ต้องตอบเพราะอะไรก็กูบริสุทธิ์ อะไรจริงว่าจริงอะไรว่าไม่จริงกูว่าไม่จริงต้องรีบดับไฟเพราะอะไรก็คนมารอฟังอยู่อะมึง คนมารอฟังอยู่มึงอย่าลืมนะมึงการแก้ไขตัวเองเนี่ยมันยากกว่าการใส่ร้ายป้ายสีคนชอบฟังข่าวใส่ร้าย มากกว่าชอบฟังความแก้ตัวนะมึง ข่าวใส่ร้ายกับข่าวแก้ตัวคนชอบฟังข่าวร้ายข่าวใส่ร้ายนะ คิดดีๆนะ เวลาคนฟังเนี่ยเหมือนที่กูเคยโดนดราม่าน่ะ คนเนี่ยหนีออกจากกูไปตั้งเยอะบอกจะให้เอาผาดกูมาใช้จนกว่ากูจะบวชหนีหายไปเลยจ้า บอกว่าจะมาช่วยกูทำงานอะไรที่กูไปรับปากกับอะไรไว้อะกับอะไรอะเรือนจำไว้ว่าจะเอาสีมาทาให้บริษัทยักษ์ใหญ่ด้วยบริษัทสีก็หายหัวกระบาลไป พอเวลากูเจอดราม่า มึงดูเอาแล้วกัน กูต้องรีบตอบรีบอะไรว่าอะไรเวลาคนมันใส่ร้ายอะมึงคนมันจะเชื่อเลยคนโง่ๆอะมึงมันจะเชื่อก่อนเลย ว่า แต่คนที่เขาเห็นหลักฐานกูเข้าใจนะเขาไม่ได้ใส่ร้ายเพราะเขาเห็นหลักฐานแล้วเขาจึงพูดได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีหลักฐานในมือคือโอเคเข้าใจได้แต่คนที่มีหลักฐานในมือมันจะแบบ มันก็จะพูดไปเรื่อยอะมึงแล้วกระแสมันเป็นกระแสแล้วอะต้องรีบแก้ไขตัวเอง กูเป็นห่วงไม่ใช่อะไร กูไม่มีปัญหาอะไรกับหมอบีเลย แล้วในวันนั้นนะกูก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินบริจาคนี่ก็ไม่ได้มีปัญหาที่กูบริจาควันนั้นไปสองล้านแปดเกือบสามล้านอ่ะ ที่มาบริจาคให้หลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุกูบริจาคมาเนี่ยกูบริจาคโอนเงินตรงเข้าวัดเพราะกูพูดเลยว่ากูขอกูขอบัญชีวัดเท่านั้น แล้ววัดเนี่ยก็ออกใบอนุโมทนามาเป็นในนามวัด เป็นในนามวัด ดังนั้นเรื่องนี้จึงหมอบีจึงไม่มีปัญหากูโดยตรง ไม่มี ถ้าออกในนามมูลนิธิเนี่ยกูจะมีประเด็นเลย ออกในนามบุคคลกูจะมีประเด็นเลยแต่นี่ออกในนามวัดถูกต้องกูจึงไม่มีประเด็นอะไรกับหมอบี แล้วกูก็โพสต์ชี้แจงไปแล้วว่าสองล้านแปดใครบริจาคบ้างมีกี่ transaction กูดึง statement โชว์เลย โชว์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้น คนเรามึงจำไว้นี่เป็นบทเรียน ที่กูจะสอนพวกมึงอีกหนึ่งบทเรียนว่าเมื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดไฟลุกลามในชีวิตมึงแล้วมึงต้องรีบดับให้เร็วไม่งั้นไม่มันจะมอดไหม้ชีวิตมึงจนหมดทั้งชีวิตมึงไม่มีอะไรเหลือเลยถ้ามึงดับไม่ทัน ตอนนั้นกูดับทันทุกวันนี้กูจึงยืนอยู่ได้ถ้ากูดับไม่ทันวันนี้กูก็ยืนอยู่ไม่ได้ น้ำในบ่อกูมีเยอะกูเลยตักดับไฟได้ทัน แต่ในจุดที่กูดับไม่ทันเพราะมันลามแล้วมันเสียหายไปแล้วกูแก้อะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้มันเสียหายไป กูก็เอาเฉพาะที่มันไม่เสียหายไว้แต่ถ้าน้ำในบ่อมึงมันแห้ง แห้งตักเจอแต่ดินเหนียว มึงจะดับไฟไม่ได้มึงอยากดับแค่ไหนก็ดับไม่ได้เพราะอะไรมึงไม่มีน้ำคือความจริงอันประเสริฐต่อเหตุปัจจัยนั้นให้ดับไม่มี เพราะฉะนั้นคนจะดับไฟในชีวิตของตัวเองได้ ต้องถือความจริงอยู่ในมือต้องถือความบริสุทธิ์อยู่ในมือมันถึงจะมีความจริงนั้นไปดับไฟแห่งความความใส่ร้ายโป้ปดมดเท็จได้ แต่ถ้ามึงไม่มีความจริงอะไรเลยอยู่ในมือ ช่อฉนช่อโกงโกหกมดเท็จมาหมดมึงจะไม่มีความจริงอะไรไปดับไฟแห่งความช่อฉนโกหกโป้โป้ปี้โปอะไรโป้ปดอะไรได้เลยไม่มีทาง ไม่มีทาง แต่คนที่มีน้ำดับไฟอย่ามองเฉยๆรีบเอาน้ำดับไฟให้ไว ดับให้เร็วมันจะได้ไม่เกิดปัญหา เข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์จำไว้ กูยืนอยู่ได้กูเคยโดนโดนผ่านคุณหนุ่มกรรชัยกับคุณแพรรี่เนี่ยเคยพูดกับกูครั้งหนึ่งในรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยบอกกูเลยในรายการหรือหรือหลังรายการกูไม่แน่ใจบอกอาจารย์ยังต้องโดนอีกเยอะที่อาจารย์โดนนี่น้อยแพรรี่นี่โดนเยอะกว่าอาจารย์เยอะ เขาผ่านมาอะไรมาสารพัดอาจารย์ต้องเจออีกเยอะอาจารย์ใจเย็นๆนะผมเอาใจช่วย คุณหนุ่มกรรชัยเจอหน้ากูวันนี้ในรายการไอ้เที่ยงวันทันเหตุการณ์อ่ะ ตอนช่วงจังหวะตัดภาพอ่ะเขาหันมายกมือไหว้กูอย่างเงี้ยแล้วก็อาจารย์แล้วก็ยิ้มแฉ่งเลย สู้ๆสองนิ้วอย่างนี้ คุณหนุ่มกรรชัยน่ารักกับกูเสมอ น่ารักกับกูเสมอ คนเราทุกคนมันต้องผ่านชีวิตมึง แต่ชีวิตมึงจะผ่านไปได้ไหมคำถาม ถ้ามึงผ่านไปไม่ได้มึงเละ ถ้ามึงผ่านไปได้มึงเจริญเติบโต มึงเจริญเติบโตเลย มึงจะไปได้ไกลคุณแพรรี่ผ่านอะไรมาเยอะมากเขาจึงไปได้ไกล เพราะเขาเอาความจริงดับไฟในชีวิตเขาคุณหนุ่มกรรชัยไปได้ไกลเพราะอะไรเพราะเขาเอาความจริงดับไฟในชีวิตเขา แต่คนไม่มีความจริงในการดับไฟไปไม่ได้ทุกวันนี้กูยังยืนอยู่ได้เพราะกูเอาความจริงดับไฟในชีวิตกู ดับไฟ เอาความจริงดับความไม่จริง เอาความจริงดับการหลอกลวงเอาความจริงดับการใส่ร้ายป้ายสี มึงไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวถ้าถือความบริสุทธิ์อยู่ในมือไม่มีใครทำลายได้จำไว้ไม่มีใครทำลายความบริสุทธิ์ได้ ไม่มีใครทำลายความบริสุทธิ์ยุติธรรมได้ไม่มีทาง ไม่มี เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครดับดวงอาทิตย์ได้ ไม่มี เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องนภาแล้วไม่มีใครเอาดวงอาทิตย์ลงได้นอกจากเวลากลางคืน แล้วกลางคืนก็ไม่ได้กระชากพระอาทิตย์ลงแต่พระอาทิตย์ลงด้วยตัวพระอาทิตย์เอง แสงสว่างไม่มีใครดับได้มันจะเจิดจ้าอยู่เช่นนั้นเอง ตามความเป็นจริงของมัน ไม่มีทางที่จะดับความสว่างแห่งความจริงได้ เพราะฉะนั้นใครมีความจริงอยู่ในมือไม่ต้องกลัวใช้ชีวิตอยู่กับความจริง เพราะฉะนั้นกูก็ฝากหมอบีฝากไปแล้วในรายการเอากำลังให้กำลังใจจริงๆจากใจกูไม่ค่อนแขวะเลยเพราะกูเคยโดนใส่ร้ายป้ายสีมากูรู้ดีกูรู้ชัดกูรู้ดีเลยกูรู้แจ้งแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยว่าเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงถ้าโดนใส่ร้าย แต่ถ้าผิดจริงยอมรับผลของการกระทำ ถ้าผิดจริงยอมรับ สารภาพ เรื่องมันจะจบเร็ว แต่ถ้าแถไถต่อไม่จบง่ายๆคนจะยิ่งคุยแล้วเวลาคุยมันจะหนักมาก เวลาคุยมันจะแย่มากรอคนคุยยาก เข้าข้างกันกูเข้าข้างตรงไหนกูก็พูดอยู่เนี่ย กูพูดทั้งสองมุม มุมใส่ร้ายกับมุมผิดจริง กูพูดทั้งสองมุมเพราะอะไรตอนนี้หลักฐานมันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ได้เป็นผู้ผิดนะหมอบียังไม่ได้ผิดนะมึง เออมึงต้องรอให้ศาลพิสูจน์เขาต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องให้เวลาทนต่อการไม่พิสูจน์มึงก็รอดูว่าเขาจะออกมาแถลงการเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงเอกสารเมื่อไหร่ก็ต้องให้โอกาสเขา มึงจะไปบอกว่าเขาผิดเลยไม่ได้ แต่คนที่เห็นหลักฐานเขาพูดผิดได้เพราะเขาพูดผิดได้เพราะอะไรเพราะเขามีหลักฐาน แต่มึงนะมีหลักฐานกันหรือเปล่ามึงไม่ได้เห็นหลักฐานด้วยซ้ำมึงจะไปบอกว่าเขาผิดไม่ได้เพราะว่าเขามึงไม่มีหลักฐานอย่างกูอย่างเงี้ยกูจะไปปักปำว่าเขาผิดได้ยังไงในเมื่อไม่มีหลักฐานแล้วแต่ละรายการแต่ละช่องทีวีก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าเขาผิด ยังฟันธงไม่ได้มึงยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วมึงจะไปใส่ร้ายว่าเขาผิดแล้วได้ยังไง ไม่ได้ ในเมื่อบริสุทธิ์ก็ยังบริสุทธิ์ ผิดก็ผิดถูกก็ถูกว่ากันไปตามเหตุอยู่แล้ว ถ้าหมอดีผิดจริงกูก็จะตำหนิกูด่าแน่นอนไม่ต้องกลัว แต่กูไม่ซ้ำแต่กูจะเอาบทเรียนนั้นมาสั่งสอน ให้มึงรู้ว่ามึงต้องรู้จักระมัดระวังภัยเวรในโลกมันมีคนจ้องจะทำลายทำร้ายชีวิตมึงเสมอ และชีวิตมึงก็ต้องระมัดระวังให้ตัวเองไม่ผิดพลาด มึงต้องก้าวย่างทุกก้าวย่างมึงรู้ไหมว่าการใช้ชีวิตของคนในโลกการก้าวในแต่ละก้าวมันมีแต่ขวากหนามการก้าวแต่แต่ละก้าวมัน มันก้าวเวลาใดมึงจะพลาดตอนไหนก็ได้ มึงพลาดได้ตลอดเวลาเลย ดังนั้นการเดินทุกฝีก้าวของมึงต้องมีสติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทและต้องอยู่ในศีลธรรมของกุศลกรรมบทสิบ มึงต้องจำไว้มึงต้องอยู่ในกุศลอย่าไปอยู่ในอกุศลสุดท้าย ถ้ามึงอยู่ในกุศลตลอดเวลาจะไม่มีใครทำมึงได้เลยแม้มึงจะล้ม มึงก็จะลุกขึ้นได้อย่างสง่าผ่าเผยเพราะอะไรก็เพราะมึงไม่ได้ทำอะไรมึงล้มบนฟูก แค่ล้มเป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างแต่ไม่ใช่ล้มเพื่อล่มจมล้มเหลว